สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆนะคะ สวัสดีน้องผู้ปกครองด้วยนะคะ ก็มาพบเจอกับครูพลอยอีกแล้วเนาะนะคะ หน่วยนี้นะคะเด็กๆเรียนหน่วยในเรื่องของหนูน้อย Go lnter นะคะ เด็กๆคะอย่าเพิ่งเบื่อครูนะลูกนะคะยังไงกันบ้างคะช่วงนี้นะคะ สถานการณ์โควิดนะคะ 19 เนี่ย ระบาดรุนแรงมากๆเลยนะคะ จึงทำให้เด็กๆเนี่ยไม่สามารถที่จะเปิดเรียนได้ตามปกติใช่ไหมลูกนะคะ เวลาเด็กๆออกไปข้างนอกนะลูกนะ ถ้ามีความจำเป็นต้องออกไปนะคะ เด็กๆจะต้อง save ตัวเองนะคะ ออกไปข้างนอก ปิดแมสนะลูกนะคะ แล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์นะคะ ก็วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในหน่วยของเรื่องหนูน้อย Go lnter นะคะ มาดูเรื่องแรกเลยนะคะที่เราจะเรียนกันนะคะเด็กๆ เรื่องแรกที่เราจะเริ่มเรียนกันในสัปดาห์นี้นะคะ ก็คือในเรื่องของมารยาทในการทักทายนะ เด็กๆหลายๆคนนะคะ อาจจะเคยเรียนในเรื่องของมารยาทในการ ทักทายมาแล้วใช่ไหมคะ แต่ครูพลอยนะคะก็จะมาทบทวนนะคะให้เด็กๆได้เรียนรู้เพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาดูในเรื่องของมารยาทนะคะ มารยาทในการทักทายนะคะ ก็วันนี้นะคะครูพลอยก็จะมาแนะนำนะคะทั้งแบบไทยแล้วก็แบบก่อนอื่นนะคะ เด็กๆมาทำความรู้จักกับมารยาทนะคะ ในรูปแบบของไทยก่อนนะคะ คนไทยนะคะ เด็กๆเป็นคนไทยใช่ไหมลูกนะคะ เวลาเด็กๆเจอผู้ใหญ่นะคะ เจอญาติผู้ใหญ่ เจอคุณพ่อคุณแม่นะคะ เจอเพื่อนๆนะคะ หรือเจอคนที่เรารู้จักนะคะ เรามักจะทักทายกันด้วยคำว่า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ใช่ไหมลูกนะคะ นอกจากเราจะกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ แล้วเด็กๆต้องทำอะไรด้วยคะ ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ เด็กๆจะต้องพนมมือนะคะ พนมมือเหมือนดอกอะไรนะที่สวยๆอะลูก โอเค ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ เด็กๆจะต้องพนมมือทั้งสองข้างนะคะ เหมือนดอกบัวตูมนะลูกนะ ถ้าเด็กๆเป็นผู้หญิงนะคะ ต้องกล่าวทักทายผู้ใหญ่นะคะ ด้วยคำว่า สวัสดี ค่ะนะคะก้มหัวลงเล็กน้อยแล้วก็ย่อขาด้วยนะลูกนะนะคะ ถ้าหนูเป็นเด็กผู้ชายนะคะ ถ้าหนูเป็นเด็กผู้ชายเวลาเจอผู้ใหญ่ทักทายผู้ใหญ่นะคะ ให้ก้มหัวลงเล็กน้อยนะคะ และกล่าวคำว่า สวัสดีครับนะคะ นี่คือการทักทายแบบไทยๆนะลูกนะ
คนไทยแสดงออกด้วยการไหว้เมื่อทักทายในการพบปะหรือลาจากกัน นอกจากนี้ยังเป็นการแสดงออกที่หมายถึงการขอบคุณ การขอโทษ และการให้เกียรติซึ่งกันและกัน การไหว้เป็นการแสดงถึงมิตรภาพ มิตรไมตรี ที่เป็นขนบธรรมเนียมประเพณี เป็นวัฒนธรรมที่งดงาม
สิ่งที่แสดงถึง
รวมแสดงถึงเอกลักษณ์และเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของคนไทย
เด็กๆคะเมื่อกี้เราทำความรู้จักกันไปในเรื่องของการทักทายแบบไทยแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวครูพลอยนะคะจะพาเด็กๆนะคะมาดูการทักทายในรูปแบบของสากลบ้างนะคะในรูปแบบของสากลเนี่ยเขาก็มีการทักทายแต่เขาไม่ได้ยกมือไหว้เหมือนประเทศไทยของเรานะลูกนะเขามีการทักทายกันในรูปแบบของการจับมือนะคะก็มีในรูปแบบของการจับมือนะคะแล้วก็มีในรูปแบบของการกอดกันนะคะอันนี้เขาเรียกว่าการทักทายแบบสากลนะคะ
Good morning, clap your hands, stamp your feet and spin around. Good morning, clap your hands, stamp your feet and spin around.
สวัสดียามเช้า พวกเรามาปรบมือ กระทืบเท้า 1 2 3 แล้วหมุนไปรอบตัว
Good afternoon, wash your hands, shake your head and spin around. Good afternoon, wash your hands, shake your head and spin around.
สวัสดียามบ่าย เด็กๆไปล้างมือ ผงกหัว one two three แล้วหมุนไปรอบตัว
Good evening, take your bag, wave your hands and go back home. Good evening, take your bag, wave your hands and go back home.
สวัสดีตอนเย็น เราหยิบกระเป๋าขึ้นมา จากนั้นเราโบกมือลา แล้วกลับบ้านของเรา
Good night, drink your milk, brush your teeth and close your eyes. Good night, drink your milk, brush your teeth and close your eyes.
ราตรีสวัสดิ์ทุกคน เด็กดีดื่มนมก่อนนอน แปรงฟันตามแม่สอน จะนอนแล้วเราหลับตา
มาดูเรื่องต่อไปนะคะที่คุณครูอยากให้เด็กรู้จักนะคะเป็นในเรื่องของมารยาทในเรื่องของการแต่งกายนะคะเด็กๆรู้จักความหมายของการแต่งกายไหมคะการแต่งกายหมายถึงการที่เด็กเลือกใส่เสื้อผ้านะคะในรูปแบบต่างๆนะคะให้เหมาะสมกับสถานการณ์นั้นๆนะคะครูพลอยยกตัวอย่างอย่างเช่นเด็กๆมาโรงเรียนถูกไหมคะเวลาเด็กๆมาโรงเรียนเนี่ยเด็กก็จะมีเครื่องแบบของการแต่งกายเนี่ย ไม่เหมือนกันใช่ไหมลูกในแต่ละวันนะคะอย่างเช่นวันจันทร์เด็กๆใส่ในรูปแบบของการแต่งกายก็คือเรื่องของชุดนักเรียนถูกไหมคะใส่เสื้อสีขาวใส่กระโปรงสีแดงผู้ชายก็ใส่กางเกงสีแดงถูกไหมคะวันต่อๆไปวันอังคารวันพุธพฤหัสศุกร์เนี่ยเรื่องของการแต่งกายก็ไม่เหมือนกันละอาจจะเป็นชุดพละชุดผ้าไทยใช่ไหมคะนี่เรื่องของการแต่งกายนี่คือการแต่งกายเด็กๆในรูปแบบของการมาโรงเรียนนะลูกนะนะคะ ดังนั้นเพราะฉะนั้นในการแต่งกายให้ถูกระเบียบตามรูปแบบของสถานที่ต่างๆนะคะและที่สำคัญเลยนะลูกนะนอกจากเด็กๆจะแต่งกายให้ถูกระเบียบให้เหมาะสมกับสถานที่ต่างๆแล้วนะคะเด็กๆจะต้องดูแลนะคะดูแลในที่นี้ครูพลอยหมายถึงดูแลความสะอาดในเรื่องของการแต่งกายของเด็กๆนะคะเสื้อผ้าของเด็กๆเนี่ยมีรอยเปื้อนแบบนี้เวลาเด็กแต่งตัวไปข้างนอกเหมาะสมไหมคะ เดี๋ยวครูพลอยจะให้เด็กนะคะดูรูปแบบของการแต่งกายนะคะว่าเขาแต่งตัวเหมาะสมหรือไม่สมมาดูรูปที่หนึ่งนะคะรูปที่หนึ่งคนนี้เขาแต่งตัวแบบนี้ เหมาะสมไหมคะอ่ะแล้วมาดูรูปที่สองค่ะเด็กๆค่ะ เด็กๆบอกครูพลอยได้ไหมคะว่าการแต่งกายนะคะของเด็กสองคนนี้นะคะคนไหนนะคะแต่งกายได้เหมาะสมแล้วก็สะอาดแล้วก็สุภาพนะคะ คนที่หนึ่งหรือคนที่สองคะเด็กๆคะ ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะคนที่สองนะคะแต่งตัวมีระเบียบแล้วก็เรียบร้อยแล้วก็สุภาพมารยาทในการแสดงออกหมายถึงอะไรและเด็กๆจะต้องแสดงออกอย่างไรถึงจะเป็นการแสดงออกที่สุภาพแล้วก็เรียบร้อยแล้วก็เป็นเด็กที่น่ารักนะคะครูพลอยขออนุญาตยกตัวอย่างนะคะขณะที่มีนะคะคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ใหญ่นะคะกำลังพูดคุยนะคะบางทีเขาคุยธุระเรื่องงานนะคะเด็กๆเนี่ยเป็นเด็กแล้วก็ตัวเล็กอยู่ใช่ไหมลูกบางทีคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขาคุยธุระกับเพื่อนไม่ว่าจะคุยในรูปแบบไหนก็ตามนะคะไม่ว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะมีเพื่อนมาคุยที่บ้านนะคะหรือพูดคุยทางโทรศัพท์มือถือนะคะเขาเรียกว่าเป็นการคุยธุระนะคะคุยงานนะลูกนะ เด็กดีเด็กน่ารักนะคะขณะที่คุณพ่อคุณแม่คุยธุระอยู่เด็กๆไม่ควรพูดแทรกนะลูกนะ เพราะอะไรรู้ไหมคะเวลาที่เด็กพูดแทรกในขณะที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขากำลังคุยงานอยู่สื่อสารอยู่นะคะเพราะฉะนั้นคุณพ่อเขาก็ต้องฟังในสิ่งที่เขาพูดใช่ไหมลูกแล้วถ้าเด็กๆไปพูดแทรกเป็นยังไงคะอาจจะทำให้การสื่อสารผิดพลาดนะคะเพราะฉะนั้น เด็กดีเด็กน่ารักนะคะไม่พูดแทรกขณะที่ผู้ใหญ่กำลังพูดเรื่องที่4ค่ะเด็กๆค่ะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องนึงเลยนะคะเพราะว่าช่วงสถานการณ์ตอนนี้มันเป็นช่วงที่โควิด -19 กำลังระบาดใช่ไหมคะเด็กๆจะต้อง save ตัวเองและ save คนในครอบครัวของเรานะคะเพราะว่าเป็นเชื้อที่รุนแรงมากเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้ ผู้ป่วยเยอะจนล้นพยาบาลซึ่งเตียงเนี่ยไม่สามารถที่จะรองรับแล้วก็รักษาได้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่เด็กจะต้อง เข้าใจนะคะแล้วก็ save ตัวเองให้ดีมากๆนะคะเรื่องที่ครูพลอยกำลังจะพูดถึงนะคะเป็นเรื่องของมารยาทในการรับประทานอาหารค่ะเด็กๆค่ะมารยาทนะคะในการรับประทานอาหารอย่างแรกเลยที่เด็กจะต้องคำนึงก็คือนะคะ ไม่ส่งเสียงดังค่ะนะคะ เวลาเด็กๆทานอาหารอยู่นะคะ ถ้ามีธุระหรือมีเรื่องจำเป็นที่ต้องพูดคุยนะคะ ก็คุยได้แต่คุยในรูปแบบที่เบาๆนะคะ แล้วก็คุยในสิ่งที่จำเป็นเท่านั้นนะคะ เด็กๆทานอาหารเนาะ เราจะต้องใช้อะไรด้วยคะ มันจะมีกับข้าวแล้วก็มีจานข้าวใช่ไหมลูก เด็กๆจะต้องใช้ช้อนกลางในการตักอาหารนะคะ หลายๆจานหลายๆถ้วยเลยนะคะ ตักมาใส่จานส่วนตัวของตัวเองนะคะ และใช้ช้อนของตัวเองทานอีกทีหนึ่งนะคะ และในขณะที่เด็กทานอาหารนะคะ เด็กๆจะต้องนะคะ ตักข้าวตักอาหารเข้าปากเนี่ยด้วยคำที่มันเล็กๆคำที่มันพอดีปากนะลูกนะ ในขณะที่เด็กเคี้ยวอาหารอยู่นะคะ ในขณะที่เด็กเคี้ยวอาหารอยู่ อาหารเต็มปากเลยเนี่ย เด็กๆสามารถที่จะพูดได้ไหมคะ อันเนี้ยเป็นมารยาทที่สำคัญมากๆเลยเวลาเด็กทานอาหาร เวลาเด็กเคี้ยวอาหารอยู่ในปากนะคะ เด็กๆพูดได้หรือไม่ได้คะ ไม่ได้นะลูก เพราะว่าเด็กๆกำลังเคี้ยวอาหารเพื่อที่จะให้อาหารเนี่ย มันย่อยใช่ไหมลูก แล้วก็กลืนเข้าไป ถ้าในระหว่างที่เด็กเคี้ยวอาหารอยู่แล้วเด็กพูดด้วย มันเป็นอันตรายมากๆเลยนะ อาจจะทำให้ สำลักข้าวได้ สำลักอาหารได้ ก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุ แล้วก็ถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะคะ นี่แหละค่ะที่เขาถึงบอกว่าเวลารับประทานอาหารหรือเคี้ยวอาหารอยู่ในปาก ไม่ว่าจะเป็นอาหารขนมหรืออะไรก็ตามนะคะ ไม่ควรพูดในขณะที่มีอาหารอยู่ในปากของเรานะคะ
เรื่องสุดท้ายที่เราจะ
เรียนกันวันนี้นะคะ เด็กๆขาเป็นเรื่องของการใช้สิ่งของนะคะ ส่วนรวมนะ ใช้สิ่งของส่วนรวมในที่นี้ครูพลอยหมายถึงนะคะ เวลาเด็กๆออกไปทำธุระกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ บริเวณด้านนอก บริเวณด้านนอกเนี่ยครูพลอยหมายถึง สถานที่สาธารณะนะคะ สถานที่สาธารณะที่หมายถึงสิ่งที่หมายถึงสถานที่ที่ใครก็ไปได้นะคะ หมายถึงสถานที่ใครก็ไปได้ เพราะมันเป็นที่สาธารณะถูกไหมลูก เพราะฉะนั้นมันจะมีคนเนี่ยเดินเยอะแยะเต็มไปหมดเลย และตอนนี้อย่างที่ครูพลอยบอก เพราะว่าเชื้อโควิด-19 กำลังแพร่กระจายอยู่ถูกไหมลูก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เด็กจะต้องออกไปข้างนอกเลยเนี่ย สิ่งที่เด็กต้องเตรียมเลยก็คืออะไรคะ แมสหรือหน้ากากอนามัยนะคะ เตรียมให้พร้อมเลยนะคะ นี่คือสิ่งแรกที่เด็กต้องเตรียมนะคะ และสิ่งที่สองก็คือ อะไรคะ เจลแอลกอฮอล์นะคะ ต้องพกไปด้วยนะคะ นี่สำคัญมากๆเลย เพราะในระหว่างทางที่เราเดินไปเนี่ย อย่างเช่นเด็กขึ้นบันไดเลื่อน ถูกไหมคะ บันไดเลื่อนมันก็จะมี ที่จับราวบันไดถูกไหมคะ แล้วซึ่งตรงนั้นอ่ะ มันเป็นที่สาธารณะก็จะมีคนเดินเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องใช้ เจลแอลกอฮอล์ฉีดมือทุกครั้งแล้วก็จับนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเลยที่คนใช้เยอะมากๆเลยก็คือลิฟต์นะคะ ลิฟต์ก็เหมือนกันนะ เพราะเราไม่รู้ว่าคนเยอะๆเนี่ยที่เขาเข้ามาใช้บริการเนี่ยเขามีเชื้อโรคหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องป้องกันตัวเอง save ตัวเอง ด้วยการ พกเจลแอลกอฮอล์ฉีดก่อนนะลูกนะ และ ถึงจะเข้าไปใช้ในที่สาธารณะได้นะคะคลิปนี้นะคะก็ครูพลอยก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะแล้วเรามาพบกับคลิปการเรียนรู้ของครูพลอยในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
เข้าสู่วิกฤตการณ์โรคระบาดโควิด-19 เชื้อโควิด-19 ได้แพร่ระบาดไปในหลายพื้นที่ รวมถึงประเทศไทยของเรา โรคถูกแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว แต่ด้วยการปฏิบัติตัวแบบเว้นระยะห่างทางกายที่ผ่านมา ทำให้จำนวนยอดผู้ติดเชื้อค่อยๆลดลง ทำให้การใช้ชีวิตหลายๆอย่างที่ต้องถูกระงับลง ก็กลับมามีชีวิตชีวามากขึ้น แต่ถ้าเราไม่อยากกลับไปในช่วงเวลาฝันร้ายอีก เราก็ยังคงต้องปฏิบัติการเว้นระยะห่างทางกายให้เหมือนเป็นเรื่องปกติ ตัวอย่าง 5 วิธีปฏิบัติตนให้ปลอดภัยเมื่อใช้ชีวิตนอกบ้าน 1. เมื่อไปทำกิจกรรมภายนอกและต้องพบปะผู้คน เราควรเว้นระยะห่างกันอย่างน้อย 1-2 เมตร 2. เมื่อจำเป็นต้องใช้บริการรถโดยสารสาธารณะ ควรหลีกเลี่ยงในช่วงเวลาที่แออัด 3. เมื่อไปรับประทานอาหารที่ร้านอาหาร ควรนั่งห่างกับผู้อื่น หรือควรนั่งโดยมีที่ป้องกัน 4. เมื่อไปใช้บริการร้านตัดผม ควรใส่หน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้าป้องกัน ทั้งผู้ให้บริการและผู้ใช้บริการ 5. เมื่อจำเป็นต้องใช้ลิฟต์ ควรยืนหันหน้าเข้าผนังลิฟต์ และเว้นระยะห่างกัน และจำกัดจำนวนคนในการขึ้นแต่ละครั้ง เมื่อเราเว้นระยะห่างทางกาย ครอบครัวเราก็จะปลอดภัย เมื่อครอบครัวเราปลอดภัย สังคมเราก็จะปลอดภัย เมื่อเราช่วยกันปฏิบัติอย่างถูกต้อง ทุกคนก็สามารถเป็นฮีโร่ได้ เพียงคุณเริ่ม โรคก็จบ